หลังจากที่ผ่านมาสี่เดือนในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้รีวิวการทำนี่นะหยอกหยอก สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yes My Time ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบของเล่นทั้งสาย Builder และสาย Collector นะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ผ่านมา สี่ เดือนครับ ผมก็ทำสีเจ้านี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ Figure-rise Standard ULTRAMAN ZERO ซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับเจ้าอุลตร้าแมนซีโร่นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ จุดที่ต้องผ่ากลางเนี่ยก็มีไม่มากสำหรับคนที่ไม่ได้ทำสีก็ไม่จำเป็นจะต้องทากาวอะไรทั้งสิ้นนะครับ หรือว่าพวกที่ต้องการทำสีเองก็ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่จำเป็นต้องอุดขัดหรือว่าทากาวครับ แต่ว่าพวกบ้า builder สายพลาโมเข้าเส้นแบบผมก็ต้องทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ หาเรื่องลำบากแท้ๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการอุดขัดรอยประกบต่างๆนะครับ อย่างชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวของกาวทามิยาก็คือขวดนี้ครับ ทาประกบนะครับ แล้วก็ขัดกระดาษทรายก็เหมือนเดิมตามสูตรที่ทุกคนรู้ครับ สี่ร้อย หกร้อย หนึ่งพัน หรือจะ สามพัน ก็ได้นะครับ ตามแต่งบประมาณที่คุณมี ส่วนถ้าเป็นรอยประกบใหญ่ๆแบบนี้ครับ ของ Zero Twin Sword เนี่ย ผมใช้ตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่อจริงๆว่าอะไรแต่ผมเรียกมันว่ากาวดำตัวนี้ครับ ตัวนี้ Black Glue สถานะของตัวนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับกาวตาช้างเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเนื้อของมันเนี่ยอุดรอยประกบได้อย่างดีเลยทีเดียว พออุดเรียบร้อยพอแห้งนะครับ แห้งเร็วด้วย แห้งปั๊บเราก็ทำการขัดให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นการอุดรอยประกบที่สวยงามแบบนี้ แต่ว่าถึงเวลาแล้วก็ต้องไปพ่นเช็คสภาพอีกทีว่ารอยประกบที่เราประกบเอาไว้เนี่ยมันสนิทดีหรือว่ายังต้องอุดขัดเพิ่มอะไรไหม เดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับเทคนิคส่วนตัวของผมก่อนที่นำไปพ่นสีนะครับ คือการใช้ masking tape พันรอบๆข้อต่อต่างๆ ในจุดที่เราไม่อยากให้พื้นผิวมันหนาขึ้น เพราะว่าการทำสีนั้นจะทำให้พื้นผิวมันหนาขึ้น เวลาที่เรานำไปประกบเป็นตัวนะครับ อย่างข้อต่อแขนขาเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราพ่นสีเนี่ยมันจะแน่นเกินไปครับ เวลาที่เรานำไปขยับเล่นเนี่ย มีโอกาสที่จะหักแล้วก็เสียหายได้ง่ายเลยทีเดียว ดังนั้นก็เลยใช้ masking tape ในการป้องกันเอาไว้ส่วนจุดนี้ในส่วนของกำปั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าตอนที่ประกอบดิบเนี่ยมันจะหลวมสักนิดนึง การพ่นสีเป็นการช่วยเพิ่มพื้นผิวให้หนาขึ้น ก็เชื่อว่าน่าจะประกอบกันแล้วไม่หลวมเหมือนเดิมครับ เทคนิคนี้น่าสนใจใช่ไหมครับ ถ้าสนใจเพื่อนๆก็สามารถนำไปลองใช้กันได้นะครับ
Okay.
ในส่วนของผ้าสีทองครับ ผมใช้สี Enamel Gold Leaf นะครับของ Tamiya พ่นในส่วนของผ้าสีทอง แล้วก็ในส่วนของพลังงานครับ แผงพลังงานอย่างที่เราเห็นเนี่ย บันไดนั้นเขาไม่ได้เจาะมาให้ทุกจุดนะครับ บางอันนั้นเล็กมากเลย ก็เลยการจะใช้เทคนิคนี้ครับพ่นสีทอง Enamel ไปก่อน แล้วค่อยเช็ดนะครับ ด้วยตัวนี้ เจ้านี่ครับ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับสำหรับล้าง Enamel ซึ่งผลออกมานั้นจะสวยสดงดงามแค่ไหน เดี๋ยวเราต้องมาดูผลลัพธ์ในการทำการเช็ดหลังจากนี้กันครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Figure-rise Standard ULTRAMAN ZERO ครับ โอ้โห สุดยอดครับ ใช่ครับ สุดยอดจริงๆ ถ้านับจากคลิปแรกก็ สี่ เดือนด้วยกันนะครับ เวลาที่ใช้ในการทำ เพราะว่าทำช่วงฤดูฝนนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ฝนตกก็ต้องหยุดทำดองเอาไว้ นะครับ พอฝนหยุดปั๊บก็เอามาทำต่อเนื่องกันไป สุดท้ายนะครับ ค่อยๆทำไปทีละนิดจนสำเร็จลุล่วงออกมานะครับ ถือว่าตรงกับที่โจทย์ที่ตั้งไว้ เพราะว่าผมไปหาข้อมูลเจ้าอุลตร้าแมนซีโร่มา เขาค่อนข้างเป็นอุลตร้าแมนที่ทรงพลัง และก็ค่อนข้างที่จะเท่มากๆอีกด้วย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ งั้นทำสีให้มันเข้มสักนิดหนึ่งจากสีดั้งเดิมที่เขาให้มานะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ใช้สีตรงตามคู่มือที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ก็คือตามนี้เลย สีเงินนะครับ สีน้ำเงิน สีแดงเนี่ยตามนี้เลย สีแดงใช้ red หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเงิน cobalt blue หนึ่งร้อยนะครับ บวกกับขาวหนึ่งหยด ส่วนสีเงินก็ใช้ silver ครับ เก้าสิบ แล้วก็บวกกับสีเหลืองหยดไปสักนิดหนึ่งก็ได้ออกมาตรงใจครับ แต่ว่าในส่วนของผมนะครับ สไตล์ของผมจะแปลกออกไปสักนิดหนึ่งก็คือผมรองพื้นด้วย Surface Black หนึ่งพันห้าร้อย ครับ หลังจากนั้นก็พ่นสีเงินนะครับไปทั้งตัว ทั้งส่วนของสีเงิน part ชิ้นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง แล้วก็พ่นทับลงไปก็ได้สีที่ค่อนข้างเข้มขึ้น แล้วก็มีความเท่ขึ้นสักนิดหนึ่งในความคิดเห็นของผมนะครับ ออกมาตรงใจมากๆเลยทีเดียว ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูซิว่าผลงานที่ออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านขวาดูดีนะครับ ด้านหลังกันบ้าง เท่ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเมื่อกี้บอกด้านขวา อ้าวโถนี่ด้านซ้าย โอ้ยเมาซะแล้ว อันนี้ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ ด้านซ้ายดูดีครับ แล้วก็มาด้านหลังก็ดูดี ด้านขวาก็ดูเท่ โอ้โห อวยตัวเองกันเหลือเกินนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆเลยทีเดียว อ้อ อีกส่วนหนึ่งครับที่อย่างที่บอกไปว่าทดลองดูซิว่าในส่วนของแผงพลังงานเนี่ยครับ สีทอง ลองใช้ Gold Leaf ของทามิยา เออ ออกมามันดูโอเคเลยนะ แล้วประกอบกับว่าเราใช้โทนสีที่เข้ม พอพ่นไปแล้วปั๊บปรากฏว่ามันไม่มีสีที่โดดครับ ทุกอย่างดู balance แล้วก็กลมกลืนกันเป็นอย่างดีมากๆเลยทีเดียว เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสู่มาดูในส่วนของจุดที่ต้องระวังในการประกอบแล้วก็การทำสีกันบ้างครับ จะมีอะไรบ้างมาชมกันเลยสำหรับจุดที่ต้องระวังนะครับสำหรับผมก็คือจุดนี้ครับ ด้านข้างเอวเห็นไหมครับ แถบสีเงินที่มันต่อกันมาเป็นลายเส้นตามลำตัวของเขาเนี่ย มันจะมีรอยประกบอยู่ครับ ผมทิ้งเอาไว้เพราะว่าค่อนข้างยากในการจัดการ เนื่องจากว่ามันเป็น layer สามชั้น เริ่มจากสีแดงก่อนนะครับ หลังจากนั้นสีน้ำเงิน ประกบเป็น layer ที่สอง แล้วก็ layer สุดท้ายคือสีเงินนั่นเอง ถ้าหากใช้ putty หรือว่ากาวนะครับ ลบรอยประกบ มันต้องทำการขัดนะครับ ขัดยังไงให้เทพยังไงมันก็ต้องมากระเทือนในส่วนของ part สีน้ำเงินทำสีถลอกไปด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างยากครับ แต่ว่าบางคนเขาฝีมือมีดดีมากครับ ก็ใช้ masking นะครับ ตัดชึบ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 แล้วก็พ่น อันนั้นก็คือฝีมือถึง แต่ว่าผมฝีมือไม่ถึงครับ ก็เลยกลัวว่า เอ๊ะ ขัดไปขัดมาเดี๋ยวงานมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยไม่เสร็จสักที แต่ว่าโดยรวมแล้วพอทิ้งเอาไว้ก็ไม่ได้น่ารังเกียจสักเท่าไหร่ดูแล้วก็โอเคกลมกลืนดีครับก็เลยปล่อยไว้สำหรับจุดนี้ก็คือจุดแรกที่แนะนำนะครับว่าต้องตัดสินใจให้ดีครับว่าคุณจะอุดหรือไม่อุดครับมาถึงจุดที่สองกันบ้างครับก็คือจุดนี้ครับรอยประกบของใบหน้านะครับเขาผ่าครึ่งมาให้ครึ่งหน้าด้านหลังกับด้านหน้าจะเห็นว่าเป็นรอยต่อแบบนี้ครับ ถ้าหากฝีมือถึงเช่นเคยครับก็ลองทำดูแต่ว่าผมฝีมือไม่ถึงนะครับค่อนข้างเสี่ยงมากเลยทีเดียวเพราะว่ากลัวว่าถ้าอุดเข้าไปใช่ไหมครับแล้วขัด มันจะไม่เนียนเท่าเดิม เพราะมันมีในส่วนของโค้งเว้าแล้วก็รอยเส้นที่ไปด้านหลังแบบนี้ครับกลัวว่ามือหนักทีเนี้ยหัวซีโร่เบี้ยวขึ้นมาเนี่ยฮากลิ้งเลยก็ต้องระวังมากๆนะครับในส่วนของด้านข้างศีรษะที่เป็นรอยประกบแบบนี้นั่นเองแต่ว่าผมก็เหมือนเดิมครับทิ้งเอาไว้มันไม่ได้น่าเกลียดมากโดยรวมแล้วก็โอเคนะพ่นออกมามันก็ดูดีแต่ว่าอย่างที่บอกย้ำอีกทีถ้าหากว่าคุณนั้นฝีมือถึงก็จัดเลยครับ <laughs> ยุยุมาถึงจุดสุดท้ายนะครับที่ผมระวังเอาไว้ไม่ได้ทำก็คือถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าตรงนี้ไม่มีรอยต่อของสีเงินใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพต้นฉบับให้ดูจะเห็นได้ว่าลายของตัวอุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยสีน้ำเงินกับสีแดงเขาจะเป็นต่อแถวลงมาแบบนี้ครับทั้งส่วนขาแล้วก็ส่วนแขนใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากว่าบันไดเขาไม่ได้กั้นสีมาให้แล้วก็ถ้าจะทำตรงนี้มันต้องเดินลายนิดนึง แต่อย่างที่บอกครับว่าไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่ในการประกอบเจ้าตัวนี้เน้นเท่อย่างเดียวเน้นออกมาว่าโทนสีที่ใช่ดูเคร่งขรึมดูเท่ตาม character ของซีโร่เขาก็เลยปล่อยเอาไว้แล้วก็คิดว่าพอประกบดูเอ้ยมันก็โอเคนะสีแบบนี้มันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งแต่ไม่แน่ครับอนาคตอาจจะเปลี่ยนใจ <laughs> เดินลาย ทำสีน้ำเงินใหม่อีกทีนึงก็ได้แต่สำหรับตอนนี้พึงพอใจกับงานที่ออกมามากครับแต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าใครฝีมือถึงลองทำดูผมว่ามันค่อนข้างสวยมากๆเลยทีเดียวถ้าจะทำให้โมของเรานั้นสมบูรณ์ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะว่านี่คือเสน่ห์ของการประกอบพลาโมนั่นเองครับนี่มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับที่จะมาให้ชมก็คือนี่ครับซีโร่ Twin Sword นะครับอย่างที่เห็นว่าใช้กาวดำอุดเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ขัดแล้วก็เดินลายใหม่ออกมาสวยงามเลยทีเดียวครับไม่เห็นรอยประกบใช่ไหมครับไม่เห็นเนอะใช่ไหมไม่เห็นเนอะอ่าไม่เห็นครับสวยครับถือว่าประสบความสำเร็จออกมาในการทำมากๆเลยทีเดียวเจ้ากาวดำนี้มันมีคุณสมบัติที่ดีมากจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่ามันผสมอะไรแต่ว่าลักษณะมันคล้ายกับกาวตราช้างอย่างที่บอกไว้มันมีเนื้อของมันค่อนข้างดีครับอุดปั๊บแห้งเร็วขัดง่ายถือว่าทำให้การทำงานนั้นประหยัดเวลาไปได้มากแล้วก็ผลงานออกมาได้น่าพึงพอใจครับ โอเคครบเรียบร้อยนะครับทั้งการรีวิวทำสีครบเรียบร้อยทั้งจุดที่ต้องระวังเดี๋ยวเราไปดู action งามๆประกอบกับเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนซีโร่กันครับ สำหรับอุลตร้าแมนซีโร่นะครับก็คือลูกชายคนเดียวของอุลตร้าเซเว่นหนึ่งในหกพี่น้องอุลตร้าผู้โด่งดังแห่งกาแล็กซี่ เอ็ม เจ็ดสิบแปด แต่ว่าในอดีตนะครับด้วยความที่ห้าวเป้งครับเขาก็หลงผิดนะครับอยากจะช่วงชิงพลังงานมหาศาลจากพลาสมาสปาร์คดวงอาทิตย์เทียมพลังงานหลักของดาวอุลตร้าแต่ว่าก็ถูกคุณพ่อของเขานะครับอุลตร้าเซเว่นเข้ามาห้ามไว้ได้ซะก่อนก่อนที่จะหลงผิดมากไปกว่านี้ครับเมื่อถูกห้ามไว้ได้นะครับซีโร่ของเราก็ถูกส่งตัวไปปรับทัศนคติกับอุลตร้าแมนเลโอครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอดีตลูกศิษย์ของอุลตร้าแมนเซเว่นนะครับโดยในอดีตนั้นอุลตร้าแมนเลโอก็ได้รับการสั่งสอนและก็อบรมจากอุลตร้าเซเว่นเป็นไปด้วยดีแบบค่อนข้างทะนุถนอมมากๆใครรู้เนี่ยจะต้องขำแน่ๆเพราะว่าโดนค่อนข้างอ่วมเลยทีเดียวกว่าอุลตร้าแมนเลโอของเราจะตั้งตัวได้เอาละครับกลับมาที่อุลตร้าแมนซีโร่กันต่อแต่ว่านะครับหลังจากที่ส่งซีโร่ของเราไปปรับทัศนคติแล้วมหันตภัยครั้งใหญ่ก็มาเยือนดาวอุลตร้าอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งก็คืออุลตร้าแมนเบเรียลผู้ชั่วร้ายนั่นเองได้เกิดหลุดจากที่จองจำครับหลุดไม่พอนะครับบ่มความแค้นมานานเพราะว่าในอดีตนั้นบุกเข้ามาถึงดาวอุลตร้าเพื่อที่จะหมายพลาสมาสปาร์คไปครองเช่นกันมาครั้งนี้ไม่ได้มาตัวเปล่าครับมาพร้อมกับกิกะแบทเทิลไนเซอร์อาวุธที่สามารถควบคุมไคจูได้ถึงหนึ่งร้อยตัวบุกมาล้างแค้นดาวอุลตร้าด้วยตัวคนเดียวอีกต่างหากโอ้โหสุดยอดจริงๆพี่คนนี้ ซึ่งเมื่อมาถึงดาวอุลตร้านะครับความแค้นในครั้งอดีตก็พวยพุ่งขึ้นมานึกถึงภาพย้อนอดีต flashback ก็คือสู้กับเจ้าพ่อวัยหนุ่มนะครับเจ้าพ่ออุลตร้าวัยหนุ่มก็สูสีสู้กับอุลตร้าแมนโซฟี่วัยเยาว์ก็อัดเขาเละแต่ว่าสุดท้ายครับจะเก่งอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเจออุลตร้าแมนคิงของเราจับห่อใส่กล่องเข้าไปคุมขังหลุดมาครั้งนี้อย่างที่บอกโหความแค้นมันแน่นอกจริงมาถึงก็โชว์ โอ พี เลยครับอัดอุลตร้าแมนตัวดังๆทั้งหลายนะครับแม้แต่พี่น้องอุลตร้าก็ไม่เว้นพูดถึงอุลตร้าแมนดังๆในอดีตก็มีอุลตร้าที่เป็นกิมมิคหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวอย่างเช่นอุลตร้าแมนจาก ยู เอส เอ อุลตร้าแมนพาวเวอร์อุลตร้าแมนเกรดนะครับรวมถึงฮิคาริเมบิอุสซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอุลตร้าแมนล่าสุดซึ่งได้ชื่อว่ามีพลังไร้เทียมทานในช่วงนั้นแต่ว่านะครับเริ่มเป็นลำดับเลยอุลตร้าแมน ยู เอส เอ อุลตร้าแมนต่างชาติที่ร่วมทุนกันนะหงายเก๋งกลิ้งโคโลโคโลรายบุคคลเลยทีเดียวไม่ว่าใครจะเข้ามานะครับขนาดอุลตร้าแมนแม็กซ์ที่ว่าแน่ก็ยังสู้ไม่ไหวพอมาถึงคราวของฮิคาริกับเมบิอุสร่วมมือกันครับก็เอาไม่ลงครับเมบิอุสนี่ถึงขนาดถูกจับเหวี่ยงไปนอกดาวเลยทีเดียวจบแล้วไม่พอพี่เขาบุกไปถึงอุลตร้าทาวเวอร์ครับซัดพี่น้องอุลตร้าลายตัวเลยครับแต่ว่ามีสามคนที่พอจะต้านได้ก็คืออุลตร้าแมนไฮยาตะอุลตร้าแมนเซเว่นแล้วก็พี่ใหญ่ของเราอุลตร้าแมนโซฟี่ซึ่งครั้งนี้นะครับโซฟี่ ขายของออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับได้โชว์ของเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าสุดท้ายก็รับของไปเยอะเช่นกันนะครับแหมรันทดจริงๆพี่ใหญ่ของเราไม่พอครับตามไปตบเจ้าพ่อเจ้าแม่อุลตร้าจนสุดท้ายที่สุดก็ได้พลาสมาสปาร์คไปครองนั่นเอง หลังจากที่โค่นล้มอุลตร้าแมนทุกคนแล้วนะครับ เขาก็ได้หนีไปยังสุสานสัตว์ประหลาด วางแผนนะครับที่จะใช้กิกาแบทเทิลไนเซอร์นั้นปล่อยสัตว์ประหลาดออกมา เพื่อทำการครอบครองจักรวาลตามที่ต้องการในอดีตนั่นเอง โอ้โห เก่งซะขนาดนี้ใครจะมาหยุดได้ บทมาแบบนี้นะเดากันไม่ยากก็มาที่อุลตร้าแมนซีโร่ของเรานะครับ สุดท้ายได้รับอนุญาตแล้วก็บุกมาที่สุสานสัตว์ประหลาดเพื่อช่วยคุณพ่อของเขาอุลตร้าแมนเซเว่นในการต่อสู้ เพื่อที่จะตัดสินชะตาจักรวาลครั้งสำคัญนั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะครับ ใครที่ได้ติดตามชมเนี่ยอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟกำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยหลายคนเนี่ยยอมรับเป็นเสียงเดียวกันถือว่าเป็นอุลตร้าแมนภาค The Movie ที่ดีที่สุดภาคหนึ่งเลยทีเดียว และก็ด้วยบุคลิกของอุลตร้าแมนซีโร่นะครับยียวนกวนประสาทขี้เก๊ก แต่ว่าเก่งซะเหลือเกิน นอกนั้นนะครับก็มีแฝงความใจดีอีกด้วย ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วก็ยังโด่งดังต่อเนื่องกันมา ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอุลตร้าแมนลูกรักของค่ายซูบุรายานะครับ มีออกมาแจมกับรุ่นน้องมากมายหลายตอนนะครับ ทุกวันนี้เขาก็คงยังมีชื่อเสียง แล้วก็สำหรับพลาโมที่ออกมาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีเลยทีเดียว หลายคนนะครับรู้แล้วว่าซีโร่เนี่ยเขามีร่างอย่างต่ำอีกเจ็ดร่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าประกอบตัวนี้เสร็จแล้วจะไม่ออกมาเพราะว่ามันย้อมไม่ยากเลยทีเดียว เท่าที่ดูในเจ็ดร่างในสวยๆทั้งนั้น เชื่อว่าบันไดน่าจะทำออกมาครบครับ เอาละพูดถึงประวัติแล้วทีนี้เรามาดูถึงท่าไม้ตายต่างๆ ประจำตัวของอุลตร้าแมนซีโร่กันบ้างว่าจะเด็ดดวงแค่ไหนครับ อย่างที่บอกนะครับตามประวัติที่กล่าวเอาไว้ก็คือ เขาคือลูกศิษย์ของอุลตร้าแมนเลโอ อุลตร้าแมนที่ได้ชื่อว่ามีศิลปะการต่อสู้ระยะประชิดที่ร้ายกาจที่สุดคนหนึ่งในบรรดาอุลตร้าแมนต่างๆนะครับ ดังนั้นซีโร่ของเราก็ได้รับฝีมือจากเลโอมาเต็มๆ นอกจากนี้นะครับยังได้ท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนเลโอก็คือเรโอคิกเนี่ยที่เตะออกมาเป็นลูกไฟนะครับมาปรับปรุงเป็นซีโร่คิกอีกด้วย เท่ไปเลย รับของอาจารย์มาดัดแปลงแล้วนะครับยังรับท่าของอุลตร้าเซเว่นผู้เป็นพ่อมาสืบทอดอีกด้วย อย่างเช่นเอเบเลียมสแลชครับลำแสงสีมรกตที่ยิงมาจากหน้าผากของคุณพ่อเขาใช้ชื่อว่าลำแสงอเมเรียมนะครับสีเขียวมรกตเช่นกัน ต่อมาครับ Y Zero Shot อันนี้เป็นลำแสงขนาดกว้างนะครับใช้ยิงกวาดศัตรูก็ได้มาจากท่า Y Shot ของอุลตร้าเซเว่นเช่นกัน แต่ว่าที่เท่ที่สุดที่รับสืบทอดมาจากคุณพ่อเขาก็คือซีโร่บูมเมอแรงนะครับหรือที่เรียกกันว่าซีโร่สลักเกอร์นั่นเอง ของอุลตร้าเซเว่นนั้นเขาใช้ชื่อว่า Eye Slugger มีอันเดียวแต่ซีโร่ลูกชายมีสองอันครับเป็นใบมีดบูมเมอแรงอย่างที่บอกเอาไว้ติดที่หัวทั้งสองข้างนะครับถอดออกมาปาก็ได้ใช้ควบคุมพลังจิตในการจัดการศัตรูก็ได้ แถมยังเอามาใช้เป็นดาบสองมือได้อีกด้วยโหสุดยอดแห่งความเท่ ใช่ว่าจะมีแต่ท่าที่ได้รับมานะครับท่าที่เขาคิดขึ้นเองก็มีไม่น้อยเช่นกันอย่างเช่น Zero Twin Shoot เกิดจากการเอา Zero Slugger ทั้งสองอันนะครับมาติดที่หน้าอกแบบมาชินก้าแล้วก็ยิงกวาดไปศัตรูนะครับไคจูต่างๆเนี่ยไปหมดครับมาเป็นสิบก็ไปทั้งสิบนะครับโคตรโหดเลยท่านี้ทำลายล้างสูงมากๆลำแสงมันมีพลังแรงจริงๆครับยิงปั๊บเนี่ยคนยิงเองยังต้องแบบขาคูดพื้นมาเลยต้องต้านพลังกันน่าดู และก็ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับ The Movie ภาคนี้ก็คือ Zero Twin Sword สุดท้ายนะครับด้วยความดีแล้วก็ บทพระเอกส่งนะครับพลาสมาสปาร์ก็ยอมรับในตัวของอุลตร้าแมนซีโร่และก็มอบพลังให้ทำให้ซีโร่สลักเกอร์ทั้งสองอันนะครับมาประกบกันจนกลายเป็นซีโร่ทวินซอร์ดดาบรูปเดือนเสี้ยวครับขนาดใหญ่ซึ่งสามารถตัดได้ทุกสิ่งมีพลังอย่างร้ายกาจอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวสุดท้ายนะครับดาบเล่มนี้จะใช้ตัดสินชะตาจักรวาลอย่างไรก็ยังเช่นเคยนะครับสามารถไปติดตามชมกันได้ใน movie อุลตร้าแมนของเรานะครับก็คือชื่ออุลตร้ากาแล็กซี่กำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่ปี สองพันเก้า ครับโอ้โหผ่านมาสิบกว่าปีแล้วมันยังสุดยอดอยู่เลยจริงๆนะเชียร์อีกแล้วเชียร์อีกแล้ว <laughs> และนี่คือทั้งหมดนะครับของสไตล์การทำสีของ Yes My Time ครับสำหรับ Figure-rise Standard ULTRAMAN ZERO เป็นอย่างไรกันบ้างครับถูกใจกันมากน้อยแค่ไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับและก่อนจากกันเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปต่อไปมาแน่ๆแม้จะช้าสักนิดนะครับเอาละครับหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ